รางวัลที่ว่าบังรงภูมิใจมากที่สุดคือรางวัลอะไร
รางวัลที่ภูมิใจที่สุดที่ได้มา อันดับ8ของ World Cup ครับ บังรงพร้อมที่จะถ่ายทอดวิชาที่
ทุกคนครับท่านกำลังอยู่กับผมที่บ้านบังรงนะครับนักขี่ม้ายิงธนู แห่งประเทศไทยก็ถือว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยวันนี้นะครับเดี๋ยวเรา มาสัมภาษณ์มาดูมาฟังกันว่าแนวความคิดของเขา เป็นอย่างไรนะครับกับการ ที่เขาได้ไปแข่งม้านะครับยิงธนูที่ต่างประเทศ นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูแนวความคิดแล้วก็เราจะให้บังรงสอนเรื่องของการขี่ม้ายิงธนูกัน นึกผือก่อนมา เล่นกีฬานี่
นึกปรือ ชอบมาอยู่แล้ว ชอบมาเลยที่เงินก็คน ที่เขายิงธนูอันนี้เขาเรียกว่าธนูโบราณครับเขามาซ้อนยิงหนูให้ตอนนั้นยังไม่ขึ้นหลังหมาครับ ก็แค่ยิงธนูกัน บนพื้นตอนเด็กๆบางซักก็น่าจะเคยได้ยิงที่ทำเองได้ไม้ไผ่แบบนี้เด็กๆก็เคยสัมผัสมา
เอาไม้ไผ่แล้วมาเอาเชือกมาเล่นเอาเอง
ชายมาเล่นตอนเด็กๆก็ทุกคนก็เล่นมั่งแล้วถึงเดือนก็พอมาพบของจริง มันก็เลยรู้สึกว่ามันได้มันชอบนะก็เลยเล่นบนพื้นไปก่อนตอนนั้นยังไม่ขึ้นหลังมา ถึงพอเราเล่นไปสักพักมันได้เว้ยถึงก็เลย มีคนมาจุดประกายมาขึ้นหลังมายิงหนูกัน เพราะว่ามันมีการแข่งขันกันตอนนี้ก็เลยลองเลยก็ลองก็ทำได้ดีในระดับหนึงก็ชอบ ก็ เริ่มสนใจมากขึ้นมากขึ้นจริงๆแล้วกีฬานี่ครับมันไม่ใช่หยุดอยู่แค่ ชัยชนะรางวัลที่หนึ่งที่สอง ที่คุณได้รับมาไอ้นั่นเป็นแค่ของฝันเล็กๆน้อยๆแต่ว่ายิ่งใหญ่ไปกว่านั้นคือมันเป็นกีฬาซุนนะห์ของท่านนบี เราคล้ายๆกับผมตั้งใจว่าจะรื้อฟื้น ซุนนะห์ที่ถูกลืมด้วยแล้วก็อยากให้เด็กๆมารู้จักตรงนี้ด้วยแล้วก็ปัญหาตอนนี้ผมเห็นว่าเด็กๆเนี่ยมันจะติดโทรศัพท์บางเลยบางผมมี ทีมผมอยู่กลุ่มนึงลูกเนี่ยติดโทรศัพท์มากอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ทีมของผมตอนนี้เด็กๆก็มาเริ่มสนใจยิงธนูเคมา ตอนนี้ทิ้งโทรศัพท์ไปเลย นี่คือที่เราเห็นผลในเร็วๆเลย ตอนนี้เรากำลังทำอยู่
มาต่างประเทศมันขี้พยศไหม
มันมีมั่งครับ มันส่วนมากจะเป็นมาเลือดร้อนที่ว่ามันจิ๊ดจ๊าดอะแรง
กลับมาบ้านเราล่ะ
มาบ้านเราก็ บ้านเรามันจะง่ายกว่า มาบ้านเรามันจะหนิ่งกว่า
แสดงว่าเสี่ยงกันเลยเนาะเวลาเราไป
ครับก็ต้องจับหลัก
ยิบลัก
ครับอยู่ที่ดวงครับถ้าได้มาดีก็คือทำดีละแต่ถ้าได้มาแบบ อันนั้นมานี่คือโอ้โหต้องรางวัลที่ภูมิใจที่สุดที่ได้มาอันดับ8ของ World Cup ครับ ที่ผมได้ไปรวมทีมกับ เพื่อนๆ ภาษาจังหวัดยะลาปัตตานีกับครูดินที่ผมเรียนกับแกมา ไปที่อันอุลาที่เมืองซาอุดิอาระเบีย ได้อันดับ8ของโลกครับ ทั่วโลกจะมาแข่งขันกันที่นั้น
ทั้งหมดกี่ประเทศ
72ประเทศ
72ประเทศ
ทีมไทยได้ที่8
ทีมไทยเดชเพศ
ครับ
นี่รางวัลที่ตั้งอยู่นี่ คือรวมกันในกันนะเว้ยเนาะ
ครับ อันนี้ก็ทั่วไปครับอันนี้ในประเทศแล้วก็มีต่างประเทศมาเลครับ นี่อันนี้เทหนึ่งเทสตูลเทจัดเทบูโบยอันนี้ก็เทซองเทปัตตานี ครับมีถ้วยด้วย แล้วก็นี่พวกเหรียญพวกนี้นี่มาเลอันนี้ได้เทซองเทมาตรังกานู
ที่สองที่ปรังกานูที่มาเลเซีย
บุคคลครับ
อ๋อ
บุคคลไม่ใช่แบบทีม
เอาแบบบุคคล
แบบบุคคล
มานี่เคตั้งแต่อยู่เท่าไหร่
ปหกนี่ผมเลี้ยงมาเลย
เลี้ยงมาเรื่องเคมาเป็นแหละ
ครับ ครับ เคมาเป็นแล้วก็เริ่มมาตั้งแต่นั้นไม่เคย ไม่มีมาเลยมีอยู่ช่วงนึงที่ว่าห่างหายจากหมาไปก็ประมาณช่วงวัยรุ่น แล้วก็ไปทำงานถึงกลับมาพอมีเวลาก็ซื้อมาต่อละ
เคมาตลอด
ครับ
ก็เลยทำให้มีเบสิกในการเคมาตลอด
ใช่ใช่ครับใช่
โบ้น้องๆฟังอยู่
ครับ
อยากกี่ฝากอะไร
นะครับเด็กๆที่สนใจอยากจะมาหัดยิงธนู หรือว่าหัดเคมาครับ บังรงพร้อมที่จะถ่ายทอดวิชาที่ให้มาครับผมพร้อมที่จะถ่ายทอดตรงนี้ทั้งเคมาทั้งยิงธนูทุกอย่างเลยคุณแค่พาใจมา โอเค เอาไปเลยครับนี่ประมาณนี้ เวลาใส่โลกก็ต้องใส่สัตว์ถาใต้นี่ ใส่ถาใต้ไปนี่ปุ๊บ ให้ดังแกรกถึงเงินเปกเนี้ยมันจะมีซองสีไหม สีขาวนี้ต้องให้ออกมาทางออกเพื่อที่จะ ถ้าเราใส่ตานี้อันตาไหนนี่เวลาเรายิงไว้มันจะขูดขั้น ถึงกันถ้าหน้าเบอร์นี่ไม่ผือนะแต่ถ้าขูดตอนนี้คือมันจะเสียหายหรอ แต่มีคนต้องการยิงเตือนกัน การจับคันก็คือ ประมาณนี้ ให้ตั้งอยู่บนมืออันนี้คือ เป็นข้อแตกต่างระหว่างธนูที่ว่าเขาใช้ยิง โบโอลิมปิกทีมชาติเล่นนั้น ไม่เหมือนกันหนูนี่หนูคือยิงง่ายมากเพราะมันจะมีบ้าตรงนี้ ที่ตั้งมันทำบ้ารับดอก แล้วก็มีซูนเล่งออกมาเหมือนปืน มี
มันว่างอยู่เลยแล้วเนาะ
วางหมดทุกอย่างแล้วก็มีเทจับซ้ายแล้วก็แค่กดมือกับปืนนั่น แต่ว่าอันนี้คือเขาเรียกว่า historical bow เป็นหนูโบราณที่เขาใช้ในสงครามสมัยธนบี ใช้เข้าซัดใช้ทุกอย่างคือ
เดิมๆแล้วเนาะ
เดิมหมดต้องคนต้องหาอุปกรณ์มาทำที่ว่ามีอยู่ในพื้นที่ดอกก็เป็นดอกไม้ ผมมีดอกไม้ให้เลยแต่เดียวที่งานนี้เอาเข้าควายมาทุกอย่างจะเป็นโบราณหมด ความยากคือหนูนี่ อันนี้ ผมจะยิงแบบ อาหรับยิงเขาเรียกว่าตั้มใช้เว้นใช้เว้นมือแบบนี้แต่ว่าฝรั่งมันจะยิงซ้ำนิ้ว เมดิเตอร์เรเนียน รอเป็นถึงมันจะตั้งดอกฐานีซึ่งเวลายิงออกสงครามจริงๆคุณไม่มีเวลาที่จะมาตั้งฐานูฐานีมันยาก มันยากในการยิงใช่ไหม คุณต้องผิดนู่นเนาะนี่บอกว่า มันต้องใช้ความเร็วอยู่บนหลังมาตั้งว่างอีกเหลือกฐานีฐานูแต่โบอาหรับแต่ว่ามันหนักสงครามเพราะมันใช้ความเร็วโบมองโกเลียนี่เพราะมันไซส์ปนี้ปุ๊บแล้วก็มันไซส์ปุ๊บแล้วก็มันไซส์ได้เลยแต่โบนูพอยิงซ้ำ มันต้องมาพลิกฐานีแล้วก็มันต้องมาไซส์พันนี้แล้วก็ว่างจะได้ยิงชา แต่ว่าโบอาหรับมันจะยิง ทั่วนี้ แล้วก็ล็อกมัน แต่ว่าโบฝรั่งมันจะซ้ำนี่มันนี่ แต่ว่าเราเริ่มต้นได้พันนี้ก้อนมันง่าย
สาธิตเลย
แล้วก็เวลายิงบางครั้งนี่มือนี่บางครั้งเนี่ยถ้าว่าเรายิงมันนี่นะมันไม่แรงมันเราไม่รู้มันนี่มันนี่เราต้องเปิดมือมันนี่ เปิดมันนี่ โอเคให้ถึงน็อก โอเคถึงตรงนู้นก็ให้ถึงเถสีดำเด้อนั่นนู่นฐานมือฐานนู่น พาขึ้นไปโอเคประมาณนี้ โอเค จับเหมือนเดิม ในนิ้วเชทับดอกไว้เดียวนิ้วเช ถึงนิ้วนางเกี้ยวซ้ายเลย ประมาณนั้นเวลาเกี้ยวซ้ายเนี่ยเกี้ยวซ้ายให้ติดสักปลายนิ้วตรงนี้เวลาเราปล่อยมันจะหงายเท่าเราเกี้ยวลึกมันนี่มันปล่อยยาก ปลายคอมันนี่ คอสุดท้ายโอเคนั่นแหละโอเค ใหญ่บิดเดี๋ยวใหญ่บิด โอเค โอเค น่าจะไม่ผ่านเนาะอินชาอัลลอฮ์ เอาปล่อยเลยครับนี่ประมาณนี้